หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยวันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2565 ครับวันปิยมหาราช วันนี้ผมจะพามาดูหุ้น 6 กลุ่มที่น่าสนใจนะครับประกอบด้วย 2 กลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มสายไล่กับกลุ่มสายรันรายสัปดาห์นะครับตัวที่ 1 SMK ครับหุ้นกลุ่ม Overbought ตัวที่ 1 นะครับ SMK ถือว่ามาตามกระแสข่าวนะครับราคาปัจจุบันที่ 7.90 ครับตรงนี้นะครับถือว่า ลิงมา 2 วันนะครับแล้วก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับเปิดที่ 7.45 ครับแล้วก็ไปปิดที่ 7.90 นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจครับว่าจะไปยังไงต่อแต่ว่าวอลลุ่มไม่ค่อยพีคนะ ถ้าดูแบบนี้นะครับ NVDR ก็ยังไม่พีคเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะ ขึ้นไปเปิดตลาดเปิดโดดนิดนึงแล้วก็เสี่ยงหล่นนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ SMK ตัวที่ 2 ครับ หุ้นสายไล่ตัวที่ 2 นะครับหุ้นกลุ่ม Overbought ครับ PJW ตัวนี้เป็นหุ้นรันในหุ้นซิ่งดีไทยมาหลายสัปดาห์นะครับจะเห็นว่าติดสแกนมาติดต่อกันหลายสัปดาห์แต่ว่าก็ยังเดินทางอยู่แต่ว่าก็เสี่ยงย่อเหมือนกันนะครับเพราะว่า จุดสูงสุดของเขาก็คือไฮไปแล้วแล้วก็ลุ้นเบรกต่อครับ เปิดที่ 5.10 ครับแล้วก็ขึ้นไปที่ 5.30 แล้วก็ลงมาปิดที่ 5.25 ครับตรงนี้จุดที่น่าสนใจก็คือวอลลุ่มครับวอลลุ่มทยอยเข้าเก็บเหมือนกันนะครับแล้วก็ วอลลุ่ม87 ล้านครับซื้อเข้า 41 ล้านขายออก 39 ล้านครับ NVDR 38 ล้าน น่าสนใจตรงนี้ครับ สำหรับ PJW ครับ ตัวที่ 3 ครับของหุ้นกลุ่ม Overbought นะครับตัวสุดท้ายก็คือ Demco ครับ อย่างนี้ Demco นี่ติดสแกนช่วงบ่ายนะครับ วอลลุ่มไม่ค่อยเยอะนะครับเปิดที่ 4.08 ครับขึ้นไปที่ 4.12 แล้วก็ลงมาปิดที่เดิมนะครับตรงนี้ก็ ลุ้นเบรกต่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าขึ้นสัญญาณ แบบนี้ไป 2 รอบนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับวอลลุ่มยังไม่พีคครับซื้อเข้าแค่ 2 ล้านนะครับตรงนี้ NVDR ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจครับ NVDR 40 ล้านครับสำหรับ Demco ครับ ทรงก็ลุ้นไปต่อนะครับแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าขึ้นพักขึ้นพักนะครับตรงนี้ ก็เสี่ยงย่อเหมือนกันนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับหุ้น Overbought ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มจอเบรกครับมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือ TTB ตัวที่ 1 นะครับ TTB ตัวนี้ TTB นี่ลุ้นไปเบรกที่ 1.32 นะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับ TTB กลุ่มสายการเงินนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็น่าสนใจครับ เปิดที่ 1.27 ครับ ขึ้นไปที่ 1.29 แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับ volume 383 ล้านครับ ซื้อเข้า 193 ล้าน แล้วก็ขายออก 130 ล้านครับ มี ATC ถึง 58 ล้านนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ NVDR ครับ ต่างชาติซื้อเข้า 2,300 ล้าน นี่น่าสนใจมากครับสำหรับ TTB ตัวต่อไปหุ้นจอเบรกตัวที่ 2 ก็คือ TPS ตัวนี้นะครับ มีจุดสูงสุดที่ตรงนี้นะครับ 3.60 นะครับ ตรงนี้ครับแถวๆนี้นะครับ ก็จ่อขึ้นไปเบรกขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะไปยังไงต่อครับสำหรับ TPS เปิดที่ 3.48 ครับ ขึ้นไปที่ 3.52 แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ ยืนที่ 3.52 ลุ้นไปต่อเหมือนกันครับ แต่ว่า volume ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ volume 2 ล้านครับ ซื้อเข้า 1 ล้านแล้วก็ขายออก 500,000 มี ATC 500,000 นะครับ แต่ว่ามี NVDR ถึง 23 ล้านครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ TPS ครับ หุ้นจอเบรกตัวสุดท้ายครับ ต่อไปเป็นหุ้นสายไล่ชุดสุดท้ายครับ ก็คือจับตาท่าจะซิ่งครับ ตัวที่ 1 ครับ CWT ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเบรกตรงนี้ก็คือ 3 บาทนะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับ ตอนนี้ 2.78 ครับตรงนี้ แล้วก็เปิดที่ 2.82 ครับ ขึ้นไปที่ 2.84 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.78 ตามภาวะตลาดนะ ถ้าดูทรงแบบนี้นะครับ ภาวะตลาดบ่ายของวันศุกร์ที่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ volume 7 ล้านครับ ซื้อเข้า2ล้าน9แล้วก็ขายออก3ล้าน7นะครับ มี NVDR 7.5 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่ง แต่ว่าก็น่าสนใจครับ จุดเบรกก็ 3 บาทครับ ถ้าเบรกที่ 3 บาทได้ก็ลุ้นไปต่อที่3บาท20นะครับสำหรับ CWT ครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นจับตาถ้าจะซิ่งตัวที่ 2 ก็คือ AAV ครับนี้เป็นหุ้นกลุ่มเปิดเมืองนะครับ เกี่ยวกับน่าจะเป็นเกี่ยวกับสายการบินนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ จุดเบรกตัวนี้ 3.04 นะครับ จุดเบรกก็น่าจะอยู่แถว 3.10 ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับ แต่ว่าเป็นหุ้นที่ถือว่า sideway เรื่อยๆนะครับ ถ้าดูตามนี้นะครับ แต่ว่าเป็น sideway ลักษณะ sideway up ครับ volume ทยอยเข้าเก็บก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ volume 36 ล้านครับ ซื้อเข้า 13 ล้าน แล้วก็ขายออก 21 ล้านนะครับถือว่าคนติดดอยเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ NVDR ซื้อเข้า 214 ล้านครับ น่าสนใจครับสำหรับ AAV ว่าจะไปยังไงต่อครับ ตัวต่อไป ยูเลกาครับตัวนี้น่าสนใจครับสำหรับจับตาถ้าจะซิ่งนะครับถือว่าขึ้นไปสูงสุดแล้วนะครับตรงนี้ที่2บาทประมาณ30นะครับ เกิน30น่าจะประมาณ31 32ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งลงมาครับ ทิ้งลงมาแล้วก็ขึ้น accumulation นะครับเตรียมลุ้นกลับตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีวอลลุ่ม เล็กๆทยอยเข้านะครับแต่ว่าทรงก็ถือว่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะเล่นสั้นได้นะครับเปิดที่ 1.6569 ครับขึ้นไปที่ 1.70 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.66 ครับวอลลุ่ม 43 ล้านครับซื้อเข้า 14 ล้านแล้วก็ขายออก 22 ล้านครับมี NVDR ด้วยนะครับ 37 ล้านก็น่าสนใจว่าจะออกทรงยังไงครับสำหรับยูเลกาค่อนข้างซิ่งนะครับ ตัวต่อไปครับจับตาถ้าจะซิ่งตัวที่ 4 ครับ KWM ครับ ตัวนี้น่าสนใจครับเปิดที่ 2.92 ยืนอยู่ที่ 2.92 ครับเปิดที่ 2.88 ขึ้นไปที่ 2.94 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.92 ครับเป็นหุ้นขึ้นแท่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงมาสะสมนะครับตัวนี้ก็ออกทรง overbought แล้วก็น่าจะเล่นสั้นได้นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างเสี่ยง เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าออกทรงแบบนี้นะครับ volume 21 ล้านครับซื้อเข้า 7 ล้านขายออก 10 ล้านนะครับมี ATC 3 ล้านนะครับก็ NVDR ถือว่าไม่เยอะครับ 6.5 ล้านครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ KWM ครับ ต่อไปจับตาถ้าจะซิ่งตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือคามาดครับ คามาดราคา 6.35 บาทนะครับเปิดที่ 6.35 ครับขึ้นไปที่ 6.45 แล้วก็ลงมาปิดที่เดิมนะครับ 6.35 ก็ตัวนี้ก็ เบรกขึ้นไปแล้วนะครับเบรกจาก 6.50 ขึ้นไปแล้วก็ลงมาปิดนะครับขึ้นแท่งตรงนี้ก็ น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะ ทิ้งลงมาแล้วก็ทิ้งลงมาแล้วนะครับแล้วก็จะไปต่อไหมนะครับก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับคามาด volume 6.6 ล้านครับซื้อเข้า 2 ล้านขายออก 3 ล้านนะครับมี ATC 1 ล้านนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจของเขาคือตรงนี้ครับ NVDR 55 ล้านครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับคามาดครับหุ้นจับตาถ้าจะซิ่ง ตัวสุดท้ายครับต่อไปเป็นหุ้นกลุ่ม สาย รันรายสัปดาห์นะครับมีทั้งหมดอยู่ 3 กลุ่มด้วยกันนะครับตัวที่ 1 ชุดที่ 1 นะครับกลุ่มสุดเวฟนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือ B ตัวนี้นะครับ สุดเวฟไม่พอนะครับลงมาสุดแถวแถวนี้นะครับ ประมาณ43 สตางค์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นแท่งแบบนี้นะครับ ขึ้นแท่งแบบนี้ก็จึงน่าสนใจครับว่าออก sideway แล้วก็ขึ้น hammer แบบนี้ open ที่ 46 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดก็อยู่ที่นี่ครับ ถือว่า sideway อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่หลุดด้วยนะครับ ตลาดเซ็ต ช่วงวันศุกร์ไม่ค่อยดี แต่ว่า B ก็ยังยืนได้นะครับ เป็นหุ้นกลุ่มสุด wave volume 4 ล้านครับ ซื้อเข้า 3 ล้าน แล้วก็ขายออก 5 แสนนะครับ มี NVDR ครับ 76 ล้านครับสำหรับ B นะครับ เป็นหุ้น volume ค่อนข้างหนักเหมือนกัน ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ ลงสุด wave นะครับ รอได้ก็รอครับ รอไม่ได้ก็ไปกลุ่ม สายซิ่งด้านหน้านะครับ ตัวต่อไปหุ้นกลุ่มสุด wave ตัวที่ 2 ครับ C Oil ครับ ตัวนี้ก็ออกทรง sideway นิดนึงนะครับ ออกทรง sideway นิดนึง แต่ว่าเขาสุดแล้วนะครับ ก็คือ sideway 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 เตรียมตัวขยับเหมือนกันครับ ก็คือรอ volume เข้านะครับ เปิดที่ 4.12 ครับ ขึ้นไปที่ 4.20 แล้วก็กลับมายืนที่เดิมนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ C-Oil แต่ว่า volume ยังไม่ peak เท่าไหร่ NVDR 5 ล้านครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับว่าจะออกทรงยังไงครับสำหรับ C-Oil ครับ ตัวต่อไปครับหุ้นสุด wave ตัวที่ 3 ครับ BGT ครับหุ้นกลุ่มสุด wave นี่ต้องรอนิดนึงนะครับ รอไม่ไหวก็ไปกลุ่มซิ่งนะ ครับออกทรง sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้ 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มขยับนะครับลองดูตรงนี้นะครับสำหรับ BGT ครับ แล้วก็เหมือนจะออกข่าวด้วยนะครับ ก็มีแท่ง volume เข้าด้วยนิดนึงนะครับ แอบซื้อเข้านะครับ volume 6 ล้านครับ ซื้อเข้า 1 ล้านขายออก 3 ล้านนะครับ NVDR 3 ล้าน3อ่ะถือว่ายังเป็นทรงสุด wave นะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับกลุ่มที่รอได้นะครับ ตัวสุด wave ตัวสุดท้ายครับ แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ Beauty ครับ ก็คือลงมาสุดแล้วไม่หลุดมากไปกว่านี้นะครับ สุดๆตรงนี้นะครับ แถวแถว 1.20 ประมาณ 1.25 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา sideway sideway ตรงนี้นะครับ มันสวยตรง sideway นี่นะครับ ก็คือ sideway แล้วไม่หลุดนะครับ เปิดที่ 1.33 ครับ ขึ้นไป 1.33 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.30 นะครับ volume 4ล้าน4นะครับ ซื้อเข้า1ล้าน8ขายออก1ล้าน5ครับ NVDR ครับ 76 ล้านนะครับ ตรงนี้ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาดูครับสำหรับ Beauty ครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มทรงกลับนะครับ ว่าออกทรงกลับตัวนะครับ ตัวที่ 1 ครับไซแมท ไซแมทนี่ราคา 2.42 ครับ เปิดที่ 2.42 แล้วก็ขึ้นไปที่ 2.46 กลับมายืนที่เดิมครับ 2.42 จุดต่ำสุดจะอยู่ที่ช่วงนี้นะครับ อยู่ที่ 2.32 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sideway แล้วก็ ออกกากบาทนะครับ ตรงนี้ก็จึงน่าสนใจครับ volume 2 ล้านครับ ซื้อเข้า 400,000 ขายออก1ล้าน5นะครับ NVDR 9.5 ล้านครับสำหรับไซแมทนะครับ เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ เพื่อนคนไหนซิ่งไม่ทันก็ไม่แนะนำนะครับ ต่อไปหุ้นทรงกลับตัวที่ 2 ครับ BWG ครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นแท่ง Price Action เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ 2 แท่งนะครับ เดินทาง 2 วัน ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ เปิดที่ 74 สตางค์ครับ ขึ้นไปที่ 79 แล้วก็ลงมาปิดที่ 76 ครับ volume 43 ล้านครับ ตรงนี้ซื้อเข้า 28 ล้าน ขายออก 12 ล้าน แล้วก็ ATC 2 ล้านด้วยนะครับ จุดที่น่าสนใจก็ NVDR ครับ 169 ล้านครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาก็น่าสนใจนะครับว่ากลุ่มที่ลงมาสุดแล้วก็ขึ้น price action ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นกลุ่มทรงกลับตัวที่ 3 ครับ CV ครับ CV ออกแท่ง price action ตรงนี้นะครับ ขึ้นแท่งกากบาทแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ขึ้นแท่งกากบาทตรงนี้ แล้วก็ขึ้นแท่ง price action มา 1 วันนะครับ ก็น่าสนใจครับ จุดเบรกจะอยู่ที่ ต่ำๆสุดก็จะเป็นแถวนี้ครับ 1.96 ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปที่แถวนี้ครับ เปิดที่ 1.78 ครับ ขึ้นไปที่ 1.86 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.82 ครับสำหรับ CV ครับ volume 22 ล้านครับ ซื้อเข้า 10 ล้าน ขายออก 9 ล้านนะครับ เหมือนจะมีคนติดดอยเยอะเหมือนกันนะครับ NVDR 9.7 ล้านครับ ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ CV ตัวต่อไปหุ้นกลุ่มทรงกลับตัวที่ 4 ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ TFG ครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆ ลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้แล้วนะ 5.10 ครับ จากนั้นก็ ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ลงมาพักตัว sideway ต่อนะครับ จะเห็นว่าออกทรงกากบาทนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจตรงนี้นะครับ เปิดที่ 5.65 ครับ ขึ้นไปที่ 5.75 แล้วก็ลงมาปิดที่ 5.65 ครับ volume 8 ล้านครับ ซื้อเข้า 4 ล้าน ขายออก 3 ล้าน แต่ว่าจุดที่น่าสนใจของ TFG อยู่ตรงนี้ครับ NVDR ครับ 126 ล้านครับ ตัวต่อไปหุ้นกลุ่มกราฟดูดีนะครับนี่สำหรับเพื่อนที่รัน ต้องมาดูหุ้นกลุ่มนี้ครับตัวที่1ครับนุสาครับ นุสาออกทรงกราฟดูดียังไงครับก็จุดโลสุดของเขาจะอยู่แถวแถว1บาทนะครับจริงๆแถวแถว97 98 สตางค์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ sideway up ขึ้นไปแล้วก็ออกกากบาท sideway นะครับแบบนี้ 1.08 ครับเปิดที่ 1.08 ขึ้นไปที่ 1.29 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.08 ครับ volume 4 ล้าน5ครับซื้อเข้า1ล้าน6แล้วก็ขายออก2ล้าน6ครับ NVDR 60 ล้านครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับนุสาน่าจะรอข่าวอะไรสักอย่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับตัวที่2ครับหุ้นกลุ่มกราฟดูดีนะครับ เซลิก ทรงแบบนี้ครับ ขยับเขียว2วันนะครับตรงนี้ขยับขึ้น2วันนะครับ ก็เลยออกทรงกราฟดูดีครับ ก็เปิดที่ 3.06 ครับขึ้นไปที่ 3.22 แล้วก็ ลงมาปิดที่ 3.12 ครับจุดเบรกน่าจะอยู่แถวนี้ครับ แถว 3.50 ครับตรงนี้ ข้อเบรกได้ก็ไปต่อแต่ว่าต้องผ่าน 3.25 ให้ได้ก่อนนะครับตรงนี้ 3.25 ต้องผ่านให้ได้ก่อนถึงจะไปอยู่รอที่ 3.50 ครับ volume 11 ล้านครับซื้อเข้า 6 ล้านขายออก 5 ล้านนะครับ ATC 200,000 นะครับ แล้วก็ NVDR 5.4 ล้านครับสำหรับเซลิกครับ ตัวสุดท้ายครับหุ้นกลุ่มกราฟดูดีตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็เพิ่งหลุด Cash Balance แล้วด้วยนะครับหลุด Cash Balance ผมเข้าใจว่าเป็นวันที่20 21 22 นะครับตัวนี้นะครับก็คือ CH ครับ นี่หลุด Cash Balance แล้วก็ออกทรงสวยๆอยู่นะครับตรงนี้ก็ขยับ Sideway up ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันครับว่าจะออกเป็นยังไงต่อครับเปิดที่ 4.92 ครับขึ้นไปที่ 5.05 ยืนไม่ได้นะครับลงมาปิดที่ 4.96 volume 12 ล้านครับซื้อเข้า5ล้าน5ขายออก5ล้าน8 ATC 1.4 ล้านครับแล้วก็ NVDR ตรงนี้ 5.7 ล้านก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ CH จุดเบรกของเขาน่าจะอยู่ที่5บาท25 สตางค์ครับตรงนี้ครับเส้นนี้ครับ แต่ต้องยืนระยะที่ 5 บาทให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะสร้างความเชื่อมั่นครับสำหรับ CH ครับจบแล้วนะครับสำหรับหุ้น 6 กลุ่มที่น่าสนใจครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับโชคดีครับสวัสดีครับ